การวิเคราะห์ราคาทองคำวันที่ 12 กันยายน 2568 ทองคำเป็นที่เลือกของนักลงทุนในช่วงเหตุการณ์เครียด วันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 10:08 น.กลยุทธ์ของเราเป็นการลุ้นขึ้นต่อในราคาทองคำกับแนวรับที่ 3,600 ดอลลาร์หรือ 54,200 บาท และแนวต้านอยู่ที่ 3,700 ดอลลาร์หรือ 55,000 บาท แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย การส่งฝูงโดรนโดยรัสเซียล่วงล้ำน่านฟ้าโปแลนด์ที่เป็นสมาชิกเนโตทำให้เกิดความตึงเครียดในการเมืองโลกการสกัดฝูงโดรนนี้ทำให้โปแลนด์ต้องประกาศใช้มาตรา 4 เพื่อขอคำปรึกษาฉุกเฉิน ซึ่งเป็นการยั่วยุที่เสี่ยงบานปลายไปสู่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและเนโต เหตุการณ์นี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเร่งเข้าซื้อทองคำเพื่อใช้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ทำให้ราคาทองคำพุ่งแรงขึ้นการเป็น safe haven ของทองคำเป็นสิ่งที่นักลงทุนมองหาในช่วงเหตุการณ์เครียดเพราะทองคำมีคุณค่าที่สามารถรักษาได้ในช่วงนี้ วิเคราะห์ทองคำด้านการเงินแสดงให้เห็นว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้ ซึ่งทำให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าและ bond yield ร่วงลงต่อเนื่อง การนี้ทำให้ทองคำได้รับการสนับสนุนอย่างมาก ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังคงปรับขึ้น Risk on ก็เป็นปัจจัยแข่งขันทำให้สภาพคล่องบางส่วนออกจากทองคำทำให้การขึ้นของราคาทองเป็นแบบมีเสถียรภาพมากกว่าการพุ่งแรง กลยุทธ์ในเชิงเทคนิคทองคำแสดงความแข็งแกร่งหลังผ่านการทดสอบแรงขายแม้ว่า RSI อยู่ในเขต Overbought แต่แรงซื้อยังหนาแน่นทำให้นักเก็งกำไรสามารถเข้าซื้อได้ในช่วงนี้เพื่อลุ้นทำกำไรที่แนวต้าน 3,700 ดอลลาร์หรือ 55,000 บาท โดยควรตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ 3,600 ดอลลาร์หรือ 54,200 บาทกลยุทธ์หลักคือลุ้นขึ้นต่อโดยต้องบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง คลิก https://www.intergold.co.th/open-account-new/ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมโปรดติดตามสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและตลาดทองคำการเปลี่ยนแปลงในราคาทองคำอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโปรดตรวจสอบก่อนการลงทุน